โบราณเฒ่าผู้เก่าผู้เฒ่าเก่าเพิ่นกล่าวไว้ว่า อยากจะสวยต้องรักษาศีล คือความหมายว่าศีลนี่ก็คือกิริยาท่าทาง การเว้าการย่าง การแสดงอาการ ความนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนนี่ละ แสดงตนโตสวยทางกิริยา บ่แม่นเขียนคิ้วเขียนตาเด้ อันเขียนคิ้วเขียนตาก็งามอยู่ดอกแต่ว่าบ่เป็นอมตะมันเด้ ฮ่าฮ่าฮ่า แป้งลึบคิ้วลึบ เฮ้ยสีลึบไปบาดนี้เป็นนางบาดนี้แม่ใหญ่เหี่ยออกจักน้อยซะละบาดนี้ เออแดดเสียนอนเหี่ยออกเต็มหน้าผากหน้าชีดบูดบาดนี้ฮ่าฮ่าฮ่า คือหยังล่ะแม่ใหญ่ แต่ถ้าจิริยาท่าทางเฮามีความอ่อนน้อมถ่อมตน เออบ่กระดึงกระด้างเว้ากระม่วนบ่กกโลกเกกเลก ไปมาคอยมาจังสี่มันก็งามเพิ่นเลยเอิ้นว่าศีล ศีลนี่ก็คือจิริยาท่าทางท่านแล้วควบคุมกิริยาเฮาอาการของเฮา ยิ้มแย้มแจ่มใส เพิ่นเรียกว่าอยากจะสวยต้องรักษาศีลสันดีไม่ไง ข้อที่สองถ้าอยากมีอยู่มีกินต้องรู้จักทำบุญทำทาน ทำบุญทำทานก็บ่ได้เกี่ยวกับพระกับสงฆ์ดอก อยู่บ้านก็ทานได้ไปให้ไปหน้าก็ทานได้ อยู่สถานที่ใดก็ทานได้เบิดขอให้เฮามีความ มีจิตใจบริสุทธิ์ กับวัตถุที่เอามาทานนั่นเป็นของบริสุทธิ์ท่านแล้ว ก็คือความหมายซอยเหลือพี่ซอยเหลือน้องซอยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากตัว เออเฮาซอยเหลือเพิ่นเพิ่นก็สิมาซอยเฮาคือเก่ายามเฮาตกทุกข์ได้ยากซั่นเด้ การวัดทำบุญบ่แม่นบ่มีพระบ่ได้ไปวัดบุญบ่ได้เฮ็ดดอกขน้อยบ่แม่นเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็ได้ให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แก่พี่แก่น้องแก่ผู้เพิ่นตกทุกข์ได้ยากผู้เพิ่นมีความลำบากมา มาขอเปิ่งขอโซนเฮาซั่นแล้วแม่ใหญ่เฮ้อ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  เอาอันที่สามก็คืออยากบริอยากมีบริวารอย่าแรงน้ำใจ เฮาอยากมีหมู่มีพวก เออเฮามีพ่อมีแม่อยู่กะจริงมีพี่มีน้องมีลุงมีอาอยู่กะจริง แต่ก็บ่คักใจทอหมู่ทอพวกเฮาอยู่เป็นหมู่เป็นชุมชน เออบ่ใช่ว่าสิอยู่กับพ่อกับแม่เด้เออพี่ตั้งน้องตั้งพ่อตั้งแม่ก็มีพี่น้องร่วมบ้านก็มีสร้างความดีซอยเหลือเพื่อแผ่กันบ่ลักบ่จกบ่นินทาบ่เว้าพื้นกันสันตัว มีน้ำใจซอยเหลือเอื้อเฟื้อบ้านเคียงข้างซอยเหลือสรรพสัตว์โลกผู้ตกทุกข์ในยากสัตัวเฮาก็สิสุขสมบูรณ์เสยเด้เพิ่นได้ว่าอยากมีบริวารอย่าแล้งน้ำใจถ้าเฮาเป็นคนมีน้ำใจไปใส่บ่ตกต่ำแม่ใหญ่เอ้ยเออเพราะว่าน้ำใจนั่นเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์สามารถบันดาลเนรมิตได้ทุกอย่างน้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจน้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้คนจะดีก็เพราะว่ามีน้ำใจคนจะร้ายเพราะน้ำใจไม่มีเพิ่นว่าไว้สั่นเนาะแม่เนาะฮ่าฮ่าฮ่า เอาข้อที่สี่ เอ่ออยากมีที่อยู่เอ่ออยากมีที่พึ่งพาอาศัยต้องเป็นคนดีก็เฮาเป็นคนดีมีความร่วมเคารพนอบน้อมเอ่อมีความเจียมอัธยาศัยอันงามพูดจาไพเราะเออบ่ไปด่าคนบ่ไปดูถูกคนวิตซอยเหลียนี่ผู้ใดเขาก็อยากให้ไปอยู่นำเออเพิ่นก็สิย่อสิย่อเฮาว่าเฮาเป็นคนดีรู้จักที่ต่ำที่สูงเออบ่มีความก้าวร้าวมีแต่ความซอยเหลือมีแต่ความเอื้อเฟื้อผู้ใดก็อยากให้ไปอยู่นำยามเฮาตกทุกข์ได้ยากมากบ่อึดแต่ผู้สิมาซอยเฮาซั่นเด้แม่ใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่า เอาข้อที่ห้าอยากมั่งมีต้องขยันเอออันนี้พุทธเจ้าเพิ่นก็บอกไว้เนาะบุคคลใดขยันเพียร เพียรสร้างเพียรสร้างการทำงานอุตสาห์เจ็บอุตสาห์กอบกรรมทำงานตามหน้าที่ตื่นดึกลุกเช้าบ่งอแงทำหน้าที่ของเจ้าของบ่ให้ตกบกบกพร่องการงานก็สิสำเร็จซั่นเด้ความขยันนี่ก็ทำให้คนเป็นคนห่างคนมีเด้เออก็สิมั่งมีได้เพราะว่าเฮาเป็นคนที่ขยันบ่เป็นคนขี้คร้านตื่นดึกลุกเช้าเนาะทำการทำงานสะสางให้เลี่ยมให้ลอยจังซี่นะเพิ่นเลยว่าเอออยากมั่งอยากมีต้องเป็นคนขยันเด้อันขี้คร้านนอนถ้าจะซื้อเลขถ้าจะซื้อลอตเตอรี่อยู่หั่นมันก็บ่ร่ำบ่รวยจักเที่ยเด้เนาะใหญ่เนาะฮ่าฮ่าฮ่า เอาก็บอกให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเนาะ ข้อที่หกถ้ารู้จักหน้าที่จะเป็นศรีแก่ตนก็คือหน้าที่ของเฮาเฮ็ดหยังเออหน้าที่เป็นพ่อก็ทำหน้าที่ของพ่อให้สมบูรณ์แบบหน้าที่ของสามีก็ทำหน้าที่ของสามีให้ภรรยาไว้เป็นที่วางใจของภรรยาหน้าที่ไม่ตู้ก็เลี้ยงหลานน้อยจะละอ้อยจมได้ขี่หลานเนี่ยเรากูเมื่อไรกระนะ ว่า เลี้ยงแม่มันแล้วก็ได้มาเลี้ยงลูกอีกเนาะขนายเอาก็บ่ได้ว่าละหน้าที่ไม่ตู้หน้าที่คุณยายก็เลี้ยงเอาสันตัว <laughs> ซุมื้อนี่สมัยใหม่เด้เนาะใหญ่เนาะเออตกผู้สาวผู้บ่าวนอนน้ำกันผู้เฒ่ามีลูกซะได้บาดนี้ <laughs> เออรู้จักหน้าที่หน้าที่ของเฮาทำตัวให้เป็นอ่าเป็นที่ไว้วางใจของครอบครัว เออเป็นผู้นำที่ดีบ่ทำเสียเออบ่บอกแหวกบ่ขืนเฮียนสูงเฮียนต่ำนี่ล่ะบ่ตัวบ่ต้มบ่กินเหล้าเมายาเออทำการทำงานได้ก็ให้สำเร็จเป็นหน้าที่ของตนก็ทำหน้าที่ให้ตระหนักเนาะกะขออนุโมทนา ต่อมาถ้ารู้จักเหตุผลจะเป็นผู้เชี่ยวชาญรู้จักเหตุจักผลอ่าผิดถูกค่อยว่ากันอันนี้ดีบ่อันนี้บ่ดีบ่เอาเหตุเอาผลเว้ากันคุยกันอ้อมน้อมถ่อมตนใส่กันไผสิผิดสิถูกกับท่านได้ว่าคุยจากันซะก่อนต้นเหตุสาเหตุมันเป็นไปจังไดเออนี่เพิ่นจึงว่าถ้ารู้จักเหตุผลจะเป็นผู้เชี่ยวชาญการงานก็สิบ่ผิดพลั้งเฮาเฮ็ดหยังก็สิสำเร็จหน้าที่ของเฮาตึกตองมองเบิ่งซะก่อนเออสมเหตุสมผลบ่พ่อแม่ให้ไปจังไปครูบาให้จังเอาเพิ่นให้เอาจังเอาจังสินะเพิ่นบ่ให้เฮ็ดอย่าเฮ็ดเพิ่นบ่ให้ทำอย่าทำที่ให้มีเหตุมีผลสิเอาหยังสิสร้างหยังจังซี่นะคุณพ่อคุณแม่เนาะฮ่าฮ่าฮ่า ต่อมาถ้ารู้จักทำงานจะไม่มีวันจนอันนี้ก็เปรียบเทียบกับข้อที่หกที่อาตมาบอกไปว่าเนาะเออรู้จักทำการทำงานรู้จักขยันตนะสร้างเนื้อสร้างตัวเอออยากได้หยังเฮ็ดเอาเฮาเป็นสามีทำหน้าที่เออเลี้ยงลูกเลี้ยงภรรยาให้ไปรอดปลอดภัยให้กลุ่มให้ปังอย่างที่เพิ่นว่านะสร้างหลักปักฐานมีเฮียนมีซ่านมีบ้านอ่าต้องขยันทนสู้เอานั่นแล้วเอองานเฮาก็รู้จักเฮ็ดจักทำบ่เคยปะบ่เคยว่างว่าสิเป็นงานอีหยังขอที่เป็นของบริสุทธิ์เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะฮ่าฮ่าฮ่า อ่าต่อไปเอ่อถ้ารู้จักคุณคนจะขัดสนไม่นานอันนี้ถ้าเฮารู้จักบุญคุณพี่บุญคุณน้องบุญคุณพ่อบุญคุณแม่คุณบิดามารดาผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามาหรือว่าคุณครูบาอาจารย์เพิ่นเคยบอกเคยสอนเคยกล่าวเฮาหรือว่าคุณผู้เฒ่าที่ไม่อุปการคุณก่อนเพิ่นทำไว้ให้เฮาบ่ลืมคุณเออข้าวปั้นหนึ่งเออเกียร์ก้อนหนึ่งน้ำขันหนึ่งจังซี่ก็มีบุญมีคุณต่อเฮาเอออย่าไปลบหลู่อย่าไปประมาทเอออย่าลืมชาติตัวเองให้นึกถึงบุญคุณบ่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลุงเป็นป้าเป็นครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอนเฮานั่นละเออแล้วเฮาสิบ่ขัดสนเออถ้าเฮาบ่เป็นคนอกตัญญูเนาะมีแต่ความกตัญญูกตเวทิตาเออความสุขความเจริญก็สิเกิดขึ้นในครอบครัวเฮาซั่นตัวฮ่าฮ่าฮ่า ต่อมา ถ้ารู้จักทำใจจะไม่เสียน้ำตา ทุกสิ่งทุกอย่างโลกของเฮาล้วนแต่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเกิดตายแว่วุ่นไม่อยู่ดับไปเมื่อมีเกิดต้องมีดับเมื่อมีใดต้องมีเสียเออมียศกับเสียมลดเพิ่นว่าเนาะมีลาภกับเสียมลาภมันบ่แน่เออมีสรรเสริญก็ต้องมีนินทาจังซี่นะเออเมื่อมามีพบกันก็ต้องมีการจากกันไปจังซี่เพราะว่าสิเป็นลูกเป็นเมียจากมือใดมือหนึ่งก็สิล้มหายตายจากกันไปเฮาบ่ตายก่อนเขาเขาก็ตายก่อนเฮาพ่อแม่เฮาก็บ่ใช่โดยอยู่เฮาตลอดไปจังซี่นะต้องเข้าใจเรื่องหมู่นี้ถือว่ามันเป็นธรรมชาติรู้จักทำใจไว้ก็สิบ่แว่นเสียน้ำตาเพราะว่ามันเป็นสิ่งธรรมชาติการพักพลาดมันก็ต้องมีเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะฮ่าฮ่าฮ่า นี่เพิ่นว่าถ้ารู้จักทำใจจะไม่เสียน้ำตาทีนี้ถ้ารู้จักเวลาจะเห็นค่าของมันเวลาก็คือการทำมาหากินนั่นล่ะเออตั้งแต่น้อยจนใหญ่มาจนเป็นบ้าเป็นสาวเฮาได้เฮ็ดหยังแหน่สร้างหยังแหน่เออทำไว้เป็นหลักเป็นฐานละบ่เออเวลามันก็คืนแปดโมงมันก็แปดโมงตรงของมันเก้าโมงมันก็เก้าโมงตรงของมันแต่หน้าที่ของเราเวลาของเราทำให้ตรงไหมเออเฮ็ดสร้างสังสรรค์ดีละบ่สร้างคุณงามดีละบ่ผ่านเวลาผ่านมาได้เฮ็ดหยังแน่หรือกินแต่เหล้าเมาแต่ยาเล่นแต่การพนันเที่ยวยามแต่ไส้หมู่อยู่หั่นบ่ฮ่าฮ่าฮ่า เออมันก็ว่าทาเนาะกุดปอกุดแบเนาะเออถ้ารู้จักเวลาจะเห็นค่าของมันถ้ารู้จักรักกันจะสุขสันต์เปรมปรีเออความรักความสมานกันบ่แม่นหักตาพี่ตาน้องเด้เออต้องหักเพื่อนบ้านนำหักพ่อลุงแม่ป้าเออเฮาอยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะคือยังอาตมากล่าวไปเว้าไปเนาะเออต้องรักกันอยู่ไสก็ฮักกันเอาความรักใส่กันบ่ว่าตะคนตะสัตว์ก็คือกันถ้าเฮามีความรักความเมตตาต่อเขาเขาก็ฮักเฮาก็ไม่แตกต่างอะไรกับมนุษย์เนาะถ้ารู้จักทำดีจะมีแต่ความเจริญเอ่อทำความดีคุณงามคุณงามอย่างสิไปใส่เฮาก็มีแต่ความสุขความเจริญเนาะถ้ารู้จักระวังจะไม่เผลอพลั้งผิดสิ่งใดที่เป็นอบายมุขสิ่งใดที่เป็นพิษกับบุญบ้านกับบุญเมืองเฮาบ่ลวงเฮาบ่ทำเฮาอดทนเอาจังสี่สร้างคุณงามความดีจังซี่นะเออถ้ารู้จักระวังจะไม่เผลอพลั้งผิดถ้ารู้จักสร้างมิตรจะไม่มีใครคิดร้ายเออรู้จักหักพี่หักน้องหักพวงหักกวางบ่คิดอาฆาตพยาบาทเพิ่นเออเฮาก็บ่มีประตูเฮาก็บ่มีสิ่งอื่นว่าสิมาเจียปนเฮาได้มาทำลายเฮาได้เฮาบ่ได้ไปด่าผู้ใดผู้ใดก็บ่มาด่าเฮาเฮาบ่ไปตีเขาเขาก็บ่ตีเฮาเฮาก็มีแต่มิตรแล้วศัตรูเฮาก็บ่มีเนาะถ้ารู้จักเรียกคู่จะอยู่นานทนโอ้ยเดี๋ยวคำว่าเรียกคู่วันนี้ซุมื้อมันบ่คือเก่าเด้เนาะไหมเนาะฮ่าฮ่าฮ่า เออมันบ่คือเก่าเด้เออแต่สมัยตะกี้นี่โอ้ยหักกันหลายแพงกันหลายเออตีนก็บ่ได้จับมือก็บ่ได้บายเด้อบ่ได้ไก่คือยังซุมื้อนี่เด้อบ่ได้ขี่ม้าบักจ้อนแอนแอนอ้อมตลาดอ้อมโรงงานคือยังซุมื้อนี่นี่เนาะใหญ่เนาะฮ่าฮ่าฮ่าเออก็บอกให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเนาะ เอ่อเรียกคู่มันก็มีอยู่คู่สร้างคู่สมเอ่อคู่สร้างคู่สมคู่กรรมคู่เวรคู่ทุกข์คู่ยากคู่ล้างคู่ผานคู่ผีคู่หาเออแล้วแต่สิเป็นคู่อย่างนี้เนาะใหญ่เนาะเอาก็บ่ได้ว่ากันอันนี้ก็เว้าจ้อๆเออถ้ารู้จักเรียกผู้จะอยู่นานทนถ้ารู้จักเหตุผลจะเป็นคนมีค่าถ้ารู้จักศึกษาจะมีปัญญานำทางเอ่อถ้ารู้จักปล่อยวางเอ่อจะพบทางสงบถ้ารู้จักน้อมนบจะพบคนจริงใจถ้ารู้จักการให้เอ่อจะผูกมัดใจคนเอ่อถ้ารู้จักใจตนจะเป็นคนดีแน่นี่นะถ้ารู้จักให้ผู้ใดก็มักผู้ใดก็นิยมชมชอบเนาะเออถ้ารู้จักรักพ่อรักแม่จะมีแต่โชคชัยถ้ารู้จักเกรงใจจะไม่มีใครคิดชังอันนี้ก็คือธรรมะกล่าวให้คุณพ่อคุณแม่แม่เนาะขับไล่มาตั้งแต่ต้นเพิ่นเด้อคุณพ่อคุณแม่นะฮ่าฮ่าฮ่า เออหนึ่งเอออยากสวยต้องรักษาศีลสองอยากมีอยู่มีกินต้องรู้จักทำงานเอออยากมีอยู่มีกินต้องรู้จักทำทานสามถ้าอยากมีบริวารอย่าแลกน้ำใจสี่ถ้าอยากมีพึ่งพาอาศัยต้องเป็นคนดีห้าถ้าอยากมั่งมีต้องขยันหกถ้ารู้จักหน้าที่จะเป็นสีแก่ตนเจ็ดถ้ารู้จักเหตุผลจะเป็นผู้เชี่ยวชาญแปดถ้ารู้จักทำงานจะไม่มีวันจนเก้าถ้ารู้จักคุณคนจะขาดสนไม่นานสิบถ้ารู้จักกล้าหาญจะไม่หวั่นสิ่งใดสิบเอ็ดถ้ารู้จักทำใจจะไม่เสียน้ำตาสิบสามถ้ารู้จักเวลาจะเห็นค่าของมัน สิบสี่ถ้ารู้จักรักกันจะสุขสันต์เป็นปีสิบห้าถ้ารู้จักทำดีจะมีแต่ความเจริญสิบหกถ้ารู้จักใช้เงินจะไม่เกินกำลังสิบเจ็ดถ้ารู้จักระวังจะไม่เผลอพลั้งผิดสิบแปดถ้ารู้จักสร้างมิตรจะไม่มีใครคิดร้ายสิบเก้าถ้ารู้จักอภัยจะไม่มีศัตรูยี่สิบถ้ารู้จักเรียกคู่จะอยู่นานทนยี่สิบเอ็ดถ้ารู้จักเหตุผลจะเป็นคนมีค่ายี่สิบสองถ้ารู้จักศึกษาจะมีปัญญานำทางยี่สิบสามถ้ารู้จักปล่อยวางจะพบทางสงบยี่สิบสี่ถ้ารู้จักน้อมนบจะพบคนจริงใจยี่สิบห้าถ้ารู้จักการให้จะผูกมัดใจคนยี่สิบหกถ้ารู้จักใจตนจะเป็นคนดีแน่ยี่สิบแปดถ้ารู้จักรักพ่อรักแม่จะมีแต่โชคชัยยี่สิบเก้าถ้ารู้จักเกรงใจจะไม่มีใครคิดชังอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัมมะสาจิตวยภาคเพื่อนเนาะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ให้ฟังสั้นแล้วล่ะฮ่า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  เอาบ่อนใดผิดพลาดพังยังบ่แม่นของธรรมให้ท่านลืมไล่เสียอย่าจำเอาไว้บ่อนใดเป็นธรรมแท้ของจริงให้จำจือเด้อคือจังกินหมากไม้ขนุนมีม่วงมันเขาหากินแต่เนื้อเหลือแต่ทางในบ่ใช่กินทั้งเบิดเปียกมันเอาทิมอันนั้นอันนี้ฉันใดแท้ก็คือทำปูนเปรียบกันแล้วเขาก็จำแต่ขอทำนั่นบอนจังขอความสุขความเจริญจงมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านเถิดขอเจริญพร ฮ่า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 